ไทยจะผลักดันท่าเรือระนองให้ได้มาตรฐานสากล ด้วยศักยภาพของท่าเรือระนองที่มีแนวโน้มการเติบโตต่อเนื่อง ที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่าเรือระนองมีตู้สินค้าผ่านท่ารวม สามแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบสาม ตัน เพิ่มขึ้นร้อยละ สองร้อยห้าสิบเอ็ด จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การท่าเรือแห่งประเทศไทย กทท จึงเร่งยกระดับการให้บริการของท่าเรือระนองให้ทัดเทียมมาตรฐานสากล เพื่อรองรับการเติบโตของปริมาณการขนส่งสินค้า และเสริมศักยภาพการแข่งขันในระดับภูมิภาค แนวทางหนึ่งที่ท่าเรือระนองเดินหน้าสู่เป้าหมาย คือขยายความร่วมมือกับท่าเรือจิตตะกองของบังกลาเทศ โดยจัดให้มีการประชุมเชิงปฏิบัติการ Joint Working Group Meeting เมื่อ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดระนอง ภายใต้กรอบบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู ที่ลงนามร่วมกันเมื่อ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป้าหมายเพื่อให้ท่าเรือระนองเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางทะเลฝั่งอันดามัน รวมทั้งให้บริการการขนส่งสินค้าผ่านทางเรือระนองไปยังกลุ่มประเทศบิมสเทคและอาเซียนเพิ่มมากขึ้น ทำให้ภาคการขนส่งของภาคใต้มีศักยภาพและเติบโตอย่างก้าวกระโดด พร้อมกับเป็นตัวเลือกให้กับผู้ขนส่งสินค้า โดยไม่ต้องผ่านช่องแคบมะละกา การประชุมเชิงปฏิบัติการระหว่างท่าเรือระนองกับท่าเรือจิตตะกอง ยังมีการจัดกิจกรรมเจรจาธุรกิจการค้า Business Matching ภายใต้โครงการพัฒนาเศรษฐกิจสร้างมูลค่า เพื่อเชื่อมโยงการค้ากับกลุ่มประเทศ บิมสเทคและอาเซียน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกด้วย ท่าเรือระนองให้บริการพื้นที่สำหรับวางตู้สำนักงาน ฝากเก็บสินค้า รวมทั้งรองรับการให้บริการเรือ Offshore Supply หรือเรือสนับสนุนกิจการนอกชายฝั่ง
ยังมีหน้าที่ขนวัสดุอุปกรณ์ในการสำรวจและผลิตปิโตรเลียม Supply Base เช่น ท่อเหล็กสำหรับกลุ่มบริษัทผู้ได้รับสัมปทานขุดเจาะก๊าซธรรมชาติ รวมทั้งเป็นท่าเรือที่ให้การสนับสนุนกลุ่มผู้ให้บริการโลจิสติกส์ส่งออกปูนซีเมนต์สำเร็จรูปบริเวณฝั่งอันดามัน อ่าวมอตมะเมียนมาอีกด้วย
สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence